Foru นิยายเสียง สถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy ทะลุฟ้าผ่าจักรวาลเล่มสอง นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ แปดสิบเจ็ด เทวดาจำแลง สถานที่ฐานทัพเรือสัตหีบ ลิลิต ยงยุทธอุทานออกมาด้วยความตกใจ สักกะ นึกแล้วว่าต้องเป็นเจ้า ประเสริฐ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะแน่สักแค่ไหน ฮึ่มมารดาปีศาจตวาดกึกก้อง แล้วเปิดฉากพ่นไฟกรดใส่เท้าสักกเทวราช หรือพระอินทร์จำแลงทันที แต่เป้าหมายดันหลบทัน หุ่นต่างดาวที่ยืนทะเลอทะล่าอยู่แถวนั้นเลยรับเคราะห์ ถูกไฟกรดเผาไม่เกรียมไม่มีชิ้นดี ลิลิต กลับตัวกลับใจสะเถิด ปฐมเทพกำลังหลอกใช้เจ้ากับลู มันจะให้พวกเราฆ่าฟันกันเอง ยงยุทธวงเล็บเท้าสักกะ พยายามใช้ขันติเอาน้ำเย็นเข้าลูบ หุบปาก พวกเจ้าไม่เคยนับข้ากับลูเป็นพวกอยู่แล้ว วันนี้แหละข้าจะแล่เนื้อเถือหนังเจ้า ล้างบัญชีแค้นทั้งหมดที่พวกเจ้าทำไว้กับพวกข้า นางปีศาจตัวแม่ไม่ฟังเสียง มันแผลงฤทธิ์แปลงร่างให้ใหญ่โตปานขุนเขา แล้วยกเท้ากระทืบจอมเทพอย่างไม่ไว้ไมตรี สักกะใจหายใจคว่ำผวาหลบแทบไม่ทัน เขารีบเนรมิตตัวเองให้ใหญ่โตทัดเทียมคู่ต่อสู้ แล้วเปิดฉากตอบโต้ด้วยอาวุธหนักแบบไม่ไว้หน้าเช่นกัน เสียงฟ้าผ่าคำรามติดติดกันดังกึกก้องกัมปนาท แต่สายฟ้าวชิราวุธที่ฟาดลงมาไม่อาจสยบมารดาแห่งมวลปีศาจที่หายตัวหลบแวบไปแวบมาเป็นว่าเล่นได้ ลิลิตหัวเราะเยาะกวนประสาท แล้วแปลงเป็นหมาป่ายักษ์กระโจนเข้าไปขย่ำคู่ต่อสู้สน่วมไปทั้งตัว สักกเสกตาขอวิเศษมาเฉาะหัวหมาปีศาจจนเลือดสาดร้องเอง แล้วซัดตาข่ายอาคมคุมร่างมันไว้ไม่ให้หายตัวหลบหนี ลิลิตเจ็บปวดรวดร้าวแทบขาดใจ จะดิ้นรนกระเสือกกระสนยังไง ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากตาข่ายอาคมขององค์อมรินทร์ที่ร้อนลวกยิ่งกว่าไฟนรกได้ นางปีศาจล้มฟาดลงไปดิ้นทุรนทุราย ทับอาคารข้างสนามเทนนิสพังราบเป็นแถบๆ ท้าวสักกะไม่รอช้าตามไปยกพระบาทเหยียบอก และชักพระขันปรัญชาออกมาเงื้อสุดแขน จะบั่นคอสังหารนางปีศาจเหลือขอตัดกำลังฝ่ายศัตรู แต่ลูซิเฟอร์แหวกแผ่นดินขึ้นมาลอบแทงสักกะด้วยสามง่ามด้ามยาว ช่วยแม่ยอดยายีของมันไว้ได้ทันท่วงที จอมเทพถูกจอมมารแทงหลังทะลุอก ร่างสลายหายวับไปกับตา เพียงฟ้ากับเสือที่แอบดูอยู่ตลอดใจหายวาบ ต่างร้อนตัวไปตามๆกัน รีบเพ่นเถอะฟ้า เราต้องรีบไปขึ้นฮอ เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เสือร้องกระตุ้น พลางฉุดกระชากลากแขนน้องสาวนอกไส้ ที่มัวแต่ยืนซึมอะไรอาวรณ์ผู้มีพระคุณ เพียงฟ้าข่มความอาดูร แล้ววิ่งตามที่พึ่งใหม่ออกจากห้องตรงไปที่บันไดทางขึ้นดาดฟ้า แต่พวกต่างดาวยกโขยงขึ้นมาพอดี พวกมันล้อมหน้าล้อมหลังปิดทางหนีหนุ่มสาวชาวโลกไว้จนหมดสิ้น เสือรีบถอดเสื้อเกราะคลุมหัวเพียงฟ้าไว้ แล้วยกปืนกล เอฟ เอ็น พี เก้าสิบ กระหน่ำยิงทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า พยายามจะพาน้องตีฝ่าออกจากวงล้อมไปให้ได้ ถึงเสือจะเป็นยอดนักรบคนหนึ่ง แต่เขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา ไม่ใช่ซูเปอร์แมนหรือเทพจำแลงแบบยงยุทธ เขาคนเดียวจะปกป้องมุนีน้อยจากศัตรูต่างดาวเป็นกองทัพได้อย่างไร ชะตาของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลคงจะถึงฆาตแล้วจริงๆ เสียงอาวุธนานาชนิด ดังกึกก้องระเบียงแฟลตชั้นห้า ผู้กองเสือเลียนแบบยงยุทธ เขาชิงอาวุธศัตรูมาเล่นงานพวกมันเองจนอ่วมอรไทย และฉวยโอกาสพามุนีน้อยวิ่งขึ้นบันไดหนีไฟตรงไปดาดฟ้าตึก พวกเอเลี่ยนช่วยกันระดมยิงตามขึ้นมาราวกับห่าฝน ทั้งคู่ต้องหลบกระสุนกันจ้าละหวั่น หลายนัดเฉี่ยวร่างพวกเขาไปถูกขั้นและราวบันไดรอบๆ แล้วระเบิดตูมตามลูกไฟกระจายหน้าเสียวไส้ เสือรั้งท้ายปกป้องน้องสุดกำลัง เขาหันมากราดยิงพวกศัตรูที่กรูขึ้นมาเต็มช่องบันไดแบบไม่เลือกหน้า พวกแถวหน้าถูกกระสุนผงาหงายร่วงลงไปทับพวกที่ตามขึ้นมา ก็เลยล้มกลิ้งตกบันไดลงไปด้วยกัน แต่พวกมันก็หนุนเงื่อนเข้ามาแทนที่ และตามจี้ก้นเหยื่อต่อไปอย่างไม่ลดละ ทั้งสองฝ่ายไล่ยิงกันไปตามขั้นบันได สูงขึ้นไปเป็นลำดับ กระสุนสีรุ้งแหวกอากาศเฟี้ยวฟ้าว สวนกันไปมาไม่ขาดสาย ทั้งแสงสีเสียงตะการตา ชวนระทึกใจราวกับฉากสงครามบนดาวกบฏในหนังสตาร์วอร์ เพียงฟ้ามัวหันมองศัตรูเลยก้าวพลาดเกือบตกบันได ดีที่เสือคว้าแขนไว้ทัน เขาประคองเธอขึ้นมา และคุ้มกันไปจนถึงจุดหมายปลายทาง เพียงฟ้าโถมตัวจากบันไดขั้นสุดท้าย ขึ้นไปผลักบานประตูหนีไฟให้เปิดออกเต็มแรง แล้วยิ้มออกมาได้ เมื่อเห็นฮอลำหนึ่งจอดเด่นเป็นสง่าอยู่บนลานยอดตึก พอเพียงฟ้าก้าวพ้นบันไดขึ้นไปบนดาดฟ้า เสือก็ล้วงระเบิดมือออกมาดึงสลักทิ้ง แล้วโยนกลิ้งขลุกๆตามขั้นบันไดลงไปให้พวกศัตรูที่ไล่กวดมาติดๆเป็นของขวัญแทนคำอำลา เสือไม่รอดูผล เขาโบกมือบายบาย ก่อนกระโจนออกประตูไปและปิดทันควัน เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว บันไดหนีไฟที่กล่าว พังถล่มลงไปทั้งแถบ พวกต่างดาวบนบันไดจะยับเยินแค่ไหน ทุกท่านคงนึกภาพออก ไม่ต้องบรรยายให้เปลืองหน้ากระดาษ เสือกับเพียงฟ้าเกี่ยวก้อยกันไปที่ฮอ แต่ต้องเบรกตัวโก่ง และใส่เกียร์ถอยหลังพร้อมกัน เมื่อแมคคานิก ผู้บัญชาการฐานทัพกาลชีวันปรากฏตัวขึ้นมาขวางหน้า ทำได้ดีมากผู้กอง รีบคุมตัวนางกลับไปที่ฐานทัพเดี๋ยวนี้ มันยิ้มให้เสือพร้อมกับกล่าวอย่างเริงร่า เพียงฟ้าใจหายวาบ เธอหันขวับไปจ้องหน้าพี่เสือ แล้วเขยิบถอยห่างอย่างคลางแคลงใจ เสือไม่รู้อีโหน่อีเหน่ถึงกับบันดาลโทสะ พรามส้นตีนอะไรวะ ตายห่าซะเถอะมึง เขาคำรามลอดไหลฟัน พลางยกปืนจะยิงกรอกปากอีกฝ่าย ท่าทีของเขาทำให้เพียงฟ้าใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่ใจชื้นได้ไม่นาน เธอก็ต้องตกใจหน้าถอดสี เมื่อพี่เสือของเธอถูกศัตรูสยบง่ายๆ ด้วยรีโมทเล็กๆอันเดียว เสือยกปืนค้างยืนตาลอยเหมือนต้องมนแป๊บหนึ่ง ก่อนจะหันปืนในมือไปที่น้องสาวนอกไส้อย่างประสงค์ร้าย สีหน้าท่าทีเขาอำมหิตเย็นชาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน สถานที่ห้วงอวกาศอันไกลโพ้น เมื่ออาณานิคมดวงดาว หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งของสหพันธรัฐ ถูกกองทัพเนสเตอร์ใช้กำลังเข้าช่วงชิงไปจนหมดสิ้น และมีข่าวว่าพวกมันมีแผนจะเขมือบระบบสุริยะเป็นเป้าหมายต่อไป สภาสูงก็รีบแต่งตั้งท่านทูตเฮเมราให้เป็นเอกอัครราชทูตผู้มีอำนาจเต็ม แล้วส่งไปเจรจาประนีประนอม กับแม่ทัพใหญ่เนสเตอร์เป็นการด่วน ท่านทูตต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะระบบสุริยะ คือขุมกำลังเดียวที่เหลืออยู่ของฝ่ายสหพันธรัฐ ถ้าพวกเนสเตอร์ช่วงชิงไปได้ สถานการณ์ที่ร่อแร่อยู่แล้ว ก็จะหมดทางเยียวยาทันที คิงก้า วันคูนและรูมูลู สามดวงดาว ซึ่งเป็นกำลังหลัก ถูกกองทัพกาลชีวันบุกถล่มทุกวัน จนเหลือแต่ซากปรักหักพัง ถึงพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ และกำลังรอความช่วยเหลืออยู่ แต่กองทัพรัฐบาลกลางก็รวมตัวกันไม่ติด จึงไม่อาจเข้าไปปกป้องใครได้ ระบบสุริยะอยู่ในเขตอิทธิพลของกองทัพโบทาน พวกกาลชีวันจึงไม่กล้ายุ่งเกี่ยว พวกเนสเตอร์อาจใช้ช่องว่างนี้บุกเข้ามาได้ทุกเมื่อ หากการเจรจาประสบความสำเร็จ ก็เท่ากับต่อลมหายใจให้สหพันธรัฐ สภาสูงจึงตัดสินใจเลือกนักการทูตฝีปากเอกอย่างท่านทูตแห่งยูโรปามารับภารกิจสำคัญนี้ เฮเมรากับคณะขึ้นยานติดธงทูตออกจากยูโรปาตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อเดินทางไปที่จุดนัดพบ ซึ่งอยู่ในระบบมินทากาของกลุ่มดาวนายพราน เนื่องจากทางการกำลังขาดแคลนทั้งยานและบุคลากร ยานกับเจ้าหน้าที่ประจำยานทูตลำนี้ จึงมาจากหลายหน่วยงานเท่าที่จะรวบรวมได้ นานูเจ้าหน้าที่อุทยานชาวเมอร์เมดต้องขึ้นบกใส่ชุดจักรกลเดินได้ มารับหน้าที่กัปตัน หุ่นยนต์แพทย์ประจำยานได้หมอไทลินอนจากดาวอังคารมาร่วมภารกิจ ส่วนยานกับลูกเรือได้รับความช่วยเหลือจากภาคเอกชน หลังจากยานท่านทูตหลุดพ้นจากสนามแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัส เจ้าหน้าที่บนสะพานเดินเรือก็คำนวณเส้นทาง เตรียมจะวาร์ปเข้าสู่ความเร็วเหนือแสง ขณะขั้นตอนทุกอย่างกำลังดำเนินไป อยู่ๆกัปตันนานูก็ร้องโวยวายขัดจังหวะขึ้นมา ท่านทูต เครื่องสแกนระยะไกลพบบางสิ่งกำลังตรงมาที่เรา ท่าทางไม่น่าไว้ใจ เฮเมราอารามตกใจ พอหันมาเห็นดาวเสาร์อยู่ตรงหน้า ก็รีบละล่ำละลักสั่งการ ตรวจสอบซิ ถ้าเป็นยานศัตรู ก็เข้าไปหลบในวงแหวน อย่าให้มันเห็นเรา กัปตันนางเงือกมองจอกับมาตรวัดมากมายบนแผงควบคุมตรงหน้า แล้วออกอาการลุกลี้ลุกลน ไม่ทันแล้ว มันเพิ่งผ่านเราไป ความเร็วมันสูงจนวัดไม่ได้ สูงกว่าวาร์ปสิบอีกเจ้าค่ะ เหลือเชื่อจริงๆ คำตอบกัปตันสร้างความแตกตื่นให้ทุกคนบนสะพานเดินเรือ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีวัตถุใดสามารถคงสภาพเกินวาร์ปสิบได้ เฮเมรากับไทลินอนร้องออกมาพร้อมกัน เจ้าค่ะ ทฤษฎีว่าไว้เช่นนั้น แต่เจ้าสิ่งนี้มันทำได้ อาจเป็นเพราะมันไม่ใช่วัตถุ นานูแบ่งรับแบ่งสู้ แล้วเดินพล่านช่วยพวกกราศีตรวจเช็คข้อมูลกันอลหม่าน ไม่ใช่วัตถุแล้วมันเป็นอะไร เฮเมรายังไม่ปักใจเชื่อ กัปตันปรึกษากับนักบินแป๊บหนึ่ง ก่อนเงยหน้าบอกตามตรง ฐานข้อมูลเราไม่รองรับ ไม่มีคำจำกัดความให้เรียกเจ้าค่ะ รู้แค่มันเป็นกึ่งสสารกึ่งพลังงาน สสารกึ่งพลังงาน ท่านทูตกับคุณหมอทวนคำ แล้วอึ้งไปตามๆกัน สรรพสิ่งที่กำเนิดขึ้นในจักรวาลหลังบิ๊กแบง มีเพียงสองสถานะเท่านั้น คือสสารและพลังงาน สสารกึ่งพลังงานจึงเป็นสถานะที่สาม ซึ่งเป็นไปไม่ได้ทางทฤษฎี ทุกคนบนยานชักใจคอไม่ดี ต่างคิดไม่ตกว่ากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ มันมุ่งหน้าไปทางไหน เฮเมราเสียงเครียดสีหน้าซีเรียสสุดๆ ไม่อาจยืนยันได้เจ้าค่ะ แต่ข้อมูลบ่งชี้ว่าน่าจะเป็นระบบชั้นนอก เพราะมันหายไปจากจอแถวแถวดาวยูเรนัส นาโนได้แต่คาดเดาตามที่ควรจะเป็น เฮเมรานั่งไม่ติด รีบเข้าไปตรวจสอบทุกอย่างที่จอภาพกับมาตรวัดทั้งหลายแหล่ด้วยตาตนเอง เข้าไปจอดยานหลบในวงแหวนก่อน แล้วแจ้งฐานไททันให้พวกเขารีบส่งกองยานมาตรวจสอบ ท่านทูตสั่งการรัดกุม ไม่กล้าผลีผลาม กัปตันสาวส่ายหน้าไม่เห็นด้วย จะดีเหรอท่านทูต ละแวกนี้มีข่าวถูกปล้นเป็นประจำ ข้าว่าแค่แจ้งเรื่องนี้ไป แล้วรีบออกเดินทางต่อดีกว่าเจ้าค่ะ ใช่ท่านทูต เวลาไม่คอยท่า เรามีภารกิจสำคัญต้องทำ หมอไทลินอนเห็นด้วยกับกัปตันช่วยเสริมอีกแรง เราจะประมาทไม่ได้ ศัตรูมีตั้งสามสี่ฝ่าย สิ่งนี้อาจเป็นอาวุธใหม่ล่าสุด ขืนทะเลอทะล่าออกไป อาจไปเข้าทางปืนมัน รอให้ทหารมาเคลียร์พื้นที่ก่อน น่าจะปลอดภัยกว่า เฮเมราไม่ฟังเสียง ยืนกรานตามความคิดเดิม กัปตันนางเงือกอับจนคำพูด จึงหันไปร้องบอกนักบินให้ทำตามคำสั่งท่านทูต การตัดสินใจของเฮเมราผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง แค่ยานเฉียดเข้าไปใกล้วงแหวน ยังไม่ทันจะเข้าไป กองยานโจรสลัดที่แอบซุ่มรอเหยื่ออยู่ในนั้น ก็กรูออกมารุมล้อมทันทีท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ